จั่งใดล่ะความรู้สึกหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิพาพ่อไปรักษา
ก็รู้สึกดีเนาะว่าลางเทื่อก็ แบบ ลางเทื่อก็อีพ่อก็เลาเผื่อมีโอกาสหายเนาะได้ไปหาหมอก็บัดนี้
อื
เผื่อมีโอกาสเนาะก็ดีใจได้ไปหาหมอ
ม
บ่เคยไปจักเทื่อบ่ล่ะหรือว่าแนวใด
พาอีพ่อ บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ
โดย
เป็นพระซำเนาะกลางเลย
มุ้งเป็นผ้าห่มผ้ารองหาเบิดส่ำนี้บ่
โดย
โอ้
บ่ได้ทาหยังบ่
บ่เตียงเพิ่นซื้อมาให้แล้วยาเมื่อวานน่ะ
อืม
อืม
ใส่ไปก่อนเนาะ
แม่น
ทำอิฐนะแบบว่าเป็นคือขีดก้าแบบนี้บ่
แม่นคิดกล้า
แบบว่าแพ้ขีดก้าแล้วเซยมาเลยแบบนี้บ่
แม่น แล้วก็มันอันนี้น่ะนะมันก็เป็นแบบนี้น่ะนี่จะมันเป็นหยัง
เออ
เป็นน้ำเลือดเนาะ
อื ม
โดย
ได้คือว่าบ่ส่งลูกเรียนเพราะว่ายังน้อยยังหนุ่มอยู่นี่
มันบ่มีปัญญาส่งว่าง่ายๆจ้ะ เพราะว่า
ไปยากมายากบ่หรือว่าแนวใด
บ่แม่นว่าไปยากมายากมันบ่มีเงิน เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลามันก็ขาดเขิน มันน่ะเลยบ่ได้ส่ง
อืม
ข้าวน้ำก็แบบว่าซื้อกิน
โดยซื้อกิน
ก็อยากหาเฮ็ดงานบัดนี้หาเฮ็ดงานแล้วก็ช่วยพ่อช่วยแม่ไปเรื่อยๆไป
อืมหาเงินเนาะ
โดย
เงิน
ช่วยส่งเสริม
อยากไปหางานจมหาแม่อยู่อุ้ยแม่เว้าเขาก็บ่เอาแล้วมันน้อย
โอ
อยาก้ไปจมอยากไปนะเซโนน่ะ
อยากไปบ่
โดย
ก็อยากไป
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้พี่น้องเนาะพี่เด้อเนาะเดินทางเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องโบบ้านนาสโนดพี่น้องเอ้ยก็พอดีมาหาอีก หนึ่งเคสเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางเคสของไอเตียงเพิ่นที่เขามาถ่ายทำก่อนหน้านี้หั้นแหละพี่น้องเนาะเป็นทางครอบครัวน้องเทพเพิ่นพี่น้องเลย ทางสาวมุกดาก็มาเป็นครั้งแรกพี่น้องเนาะพอดีเขามาเยี่ยมมาหาทางน้องโบ พอดีทางน้องเพิ่นก็พามาหาหรือว่ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าความเป็นไปเป็นมาก็ FC หลายผู้หลายคนที่ติดตามอ้ายเพิ่นก็คือสิฮู้เนาะทางครอบครัวไอเทพเพิ่นพี่น้องทาง ครอบครัวน้องเทพเพิ่นพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าแล้วก็เว้าผิดเด้อพี่น้องสงสัยหิวข้าวและตาลายเนาะ โดยปะเดี๋ยวสิเข้าไปเยี่ยมไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะทางเฮาก็เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเป็นครั้งแรกเนาะเป็นจังไดนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คือทางน้องเพิ่นนี่ก็ว่าบ่มีหยังพี่น้องเนาะ มา ปลูกหรือว่ามาเผาไร่เผานาให้เพิ่นเนาะ บวกทางพ่อก็เป็นรอยเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันกับพาพี่พังน้องคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อโดย เปิดภาพมา สบายดีน้องละ โดยสบายดีเด้อสองหญิง
โดยสำบายด
โดยอ่ะผู้บ่าวเฮาทางนั้นเนาะโดย
ี
กะมื้อนี้ทางน้องโบเพิ่นพามาในล่ะ มานี่มาเอ้ยนะ เป็นจะได้เป็นพี่น้องกันบ่อีล่ะ
แม่นพี่น้อง
อืม
แรกๆก็เลาเข้าไปหาเราก็บ่รู้ว่าเป็นพี่น้องจนแม่เว้าว่าพี่น้องเดียวนี่แหละนะ
อ
เข้าไปหาว่า
ืม
อยากให้ขอความช่วยเหลือแหน่ว่าอยาก
อืม
ให้ทางเพิ่นมาช่วยในครอบครัวนั้นทุกข์ยากข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีเรือนชานก็บ่มีดินดอนตอนหญ้าก็บ่มีทุกข์ยากหลายว่าผัวก็บ่หันผัวก็ย่างบ่ได้
อืม บ่มีทุกอย่างเลย
เพิ่นเว้านะ โดย เฮ็ดมาเผานารับจ้างให้ป้าให้ลุงนี่ล่ะ
เออ เออแบบพี่น้องเดียวกันบ่
แม่น
อืม
เพิ่นก็เลยเข้าไปหาว่าให้หาเพิ่นมาช่วยแหน่ว่ามาเบิ่งแหน่ ผัวเลาก็ย่างบ่ได้
อืม โอ
เมียเลาก็ย่างบ่ได้ทีแรกนะเลาหาก็หันนี่ได้
้ อ้าวเมียเราเป็นหยังอีก
คล้ายๆกับคือสิเป็นร้อยนี่แหละเลาก็หาก็ย่างได้นี่
โอ้เออๆ
เพิ่นก็ว่ามาหามาช่วยแหน่ขาดเขินหลายอย่างแรงว่ะ
อื
ก็เราก็ออกมาเบิ่งก็
ม
เห็นหลายๆคนที่ผ่านมาก็บ่มีไผส่ำเลาหั้นนะ เราก็ว่าเราผู้หนึ่งแล้วแต่กี้นะแต่มาเห็นเลาบัดแฮ่ง
อืม กลัวเจ้าอีก
กว่าเราอีก
เออ <laughs> ไปซะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะไปถามไถ่เพิ่นแหละเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดพี่น้องเนาะแต่หลายผู้หลายคนที่เพิ่นติดตามทางช่องอ้ายเตียงเพิ่นก็คือสิรู้คร่าวๆแล้วล่ะเนาะ
โดย
ไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปถามเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยโดย
ไป
ไปล่ะ ถือแล้วจ้ะน่ะ ทางน้องโบเพิ่นพามาพี่น้องเนาะอย่ามาสุรุ่ยสุร่ายย้านเพิ่น
ย้านเพิ่นย้าน
<laughs> ก็เลยพามาว่าซั่นเนาะ
ย้านว่าเป็นหยัง
เออสา
สบายด
ธิโธ
ี
โดยสบายดีลูกหล่ะโดยเอื้อยสบายดีโดยทางแม่
มีฮอดหม้องนั่ง
มีอีกได้พุ่นนอนอยู่
หึโอ้ผู้ทางอ้ายเพิ่นไส
ผัวแล้ว
อ่ะสบายดีเด้ออ้ายเด้อโดย
เดี๋ยวเนาะ
ว้าพบเจอตัวจริงเนาะพี่น้องเอ้ยน้องเทพเฮา จั่งใดบักล่ะมาแต่ทางใดมื้อนี้หึ
ก็มาแต่บ้าน มาแต่เช้าพุ่นล่ะ
อืมไปยังบ้านลูกล่ะ
เมื่อวานวานนี้
อืมเมือนอนเรือนบ่
โดย
โอ้บัดนี้อะยามอันนี้ล่ะออกมาหาพ่อกับแม่
โดย
อืม ก็ยามมื้อแลงแล้วเจ้าก็เมืออีก
บ่ได้เมื่อว่าเตียงเพิ่นว่าเพิ่นสิพาอีพ่อไปหาหมอ ก็เลยเพิ่นให้เราไปกับอีพ่อเนาะ
โอ้
ก็เลยบ่ได้เมื่อ
สบายดีบึกละ
สบายดี
แสดงว่าข่าวดีเด้อไสเนาะ โอ้ทางอ้ายเพิ่น
โดย
มาแจ้งข่าวดีสิพาพ่อไปหาหมอ
โดย
ตอนใดลูกล่ะเพิ่นสิเข้ามา
ก็ เพิ่นว่าประมาณบ่ายโมงเพิ่นว่า
มื้อนี้บ่
อืม
โดย
อีบ่ร้อนซะเนาะ
โดยอันนี้
โดย
บ่ายโมงจัง
น้องชายบ่ลูกล่ะ
บ่าย 2 โมง
โดยน้องชาย
อืมชื่อหยังลูก ชื่อปื้ม เอาแล้ว
อืม
ชื่อซอบ่เจ้า
ซอปึ้มบ่โอ
<laughs> อ่ะหยอกหย้อกโอ้น้องปื้ม
<chuckles>
โอ้อะละอะซื้อนมมาฝาก
ขอบใจ
โดย อืม คือทาง อ้ายเพิ่นสิพาทาง พ่อไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้
เริ่ม
โอ้เป็นจั่งใดล่ะความรู้สึกหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิพาพ่อไปรักษา
ก็รู้สึกดีเนาะว่าลางเทื่อก็ แบบ ลางเทื่อก็แบบลางเทื่อก็อีพ่อก็เลาเผื่อมีโอกาสหายเนาะได้ไปหาหมอก็บัดนี้
อื
เผื่อมีโอกาสเนาะก็ดีใจได้ไปหาหมอ
ม โอ้
บ่เคยไปจักเทื่อบ่ล่ะหรือว่าแนวใด
พาอีพ่อ บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อ
โดย
เป็นมานี่โดนนานแล้ว
ประมาณ2 ปี 3 ปีแล้ว
โอ้
โอ้ก็ได้แต่เบิ่งกัน
โดย
ไปซะเดี๋ยวให้ทางน้องเทพเนาะพาไปพู้นแหละพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งทางพ่อเลาก่อนเนาะไป
พ่อกับแม่
โดย
แล้วก็ บ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาอยู่พี่ได้จักปีแล้วเด้อันนี้หึ บักหล่านั่งกลางก็ได้ลูกเออนั่งกลางก็ได้
เอาสบายดีทางนี้เด
เออ
สบาย
เล้
อ
ดี
ย
โดย อืม
แม่เฒ่ามานั่งเตียงพี่ก็ได้แม่ตู้ พี่
บ่ได้ยินแม่มานั่งเพิ่นก็ได้
มานั่งเตียงพี่ก็ได้
เออเนาะ
เออ
ไปนั่งเตียงเพิ่นก็ได้
กระบะบ่ๆเราเย็นมันแข็งมันคา
เออ อื
เออนั่ง
มนั่งโดนหลายมึงแม่เนาะ ค่ะแม่นหยังสานี่
ยังนะถือยาทานาง
ยา
โอ้
บ่เตียงเพิ่นเอามาให้เมื่อวาน
โอ้ยาเพิ่นซื้อมาให้บ่อืมทางเอื้อยมีลูกจักคนซั้น
สาม
ใช่ซะผู้หนึ่งเด้ซะ
ผู้หนึ่งอยู่เรือน
โอ
ผู้ชายผู้หญิง
้
ชายเบิด
โอ้ใหญ่แล้วบ่พุ่นน่ะ
ก็น้องผู้นี้อันนี้อันอ้ายกกเด้
โอ้บ่ได้เรียนผู้นี้
อืม
บ่ได้เรียนเบิด
โอ
บ่ได้เรียน้เบิด
ผู้กกก็บ่ได้เรียนผู้กลางก็บ่ได้เรียน
สาม โดย โดย
อื
บ่ได้เรียนจักคน
ม
บ่ได้เรียนจักคนผู้นี้หากก
อือๆๆ
แม่น
โอ้อายุยังหนุ่มๆเนาะเออฮอดอันนั้นน่ะ
จักปีก็
ข้อยบ่
บ่อันนี้นี่
13
โอ้13
ทางพ่อกับแม่เด้ซะ
พ่อ พ่อน่ะ34เฮ้ย
อืม
โอ
ข้อยน่ะ31 แล้ว
้ อืมๆๆอายุยังหนุ่มๆหนึ่งเนาะ
โดย
อืม
เป็นได้จักปีแล้วซะนี่น่ะเอื้อย
3 ปีนี่ล่ะ
เป็นไปมาจั่งใดคือว่าเพิ่นเป็นรอยบ่หรือเป็นหยังเกาะ
บ่แต่กี้ก็มันแต่กี้ก็ไปได้ปกตินี่แหละแต่กี้ก็ได้ไปได้เฮ็ดได้ดำไร่ดำนาได้ไถนาได้แหละ
อืม อือๆ
บัดนี้ล่ะก็มันสิเป็นทำอิฐน่ะมันก็เริ่มเซเริ่มเซคือคนเมานี่
โอ
แล้วบ่รู้ว่าอาการมันเป็นหยัง
้
บัดนี้ล่ะมันละเซ
อืม
เซหนักลงคุปีคุปีนะบัดนี้มันละแรงลงเรื่อยๆบัดนี้นะ
โอ
กระทงป้า
้
อืม
มาเป็นแบบนี้ล่ะ
ที่ว่ารู้สึกว่าเริ่มเซเริ่มหยังบ่ได้ไปหาหมอบ่ซั้นน่ะ
อือบ่ได้ไปเลยเริ่มเซก็ได้
อื ม
มันบ่มีเงินไปนี่ล่ะ
แล้วก็ไปเป่าหมอเถาะหมอธรรมอยู่บ่
ฮึเป่าก็บ่ได้เป่านวดก็บ่ได้นวด้หรือบ่ได้เฮ็ดหยังเลยโดย
โอ ปะธรรมชาติเลย
หลังจากที่เป็นมาแล้วก็บ่เคยไปหาหมอจักเทื่อ
อืม
โดย
โอ้ ก็คืออยู่ไปแบบมื้อๆวันๆ
แม่น
อืมคือย่างบ่ได้เลยบ่
ได้แต่ว่ามันจับไม้อันนี้ไป
โอ้โซมไป
ล่ะคันบ่มีไม้ล่ะไปบ่ได้
อืม
อื
ก็พอได้อยู่แบบไปฮ่ายๆไปในนี้นะ
ม
อือๆๆ
อืม
โดย
ตึงแอว เส้นตึง
คันบ่มีอันจับก็คือไปบ่ได้เลย
ฮ้อนแอวบ่
โอ้
ดู
โอ้มันเค็งมันหยังบ่หรือว่า
มันเข่ง
โอ
อื้ ม
แล้วลุกมันละง่ายไปเด้
อ้าว
ตัวใดสะดวกกว่านอนหรือว่าแบบนั่ง
บางที
คือปวดนั่งก็บ่ได้นอนก็บ่ได้บางเทื่อ
โอ้ยบางทีมันน่ะแบบขออนุญาตนำเอื้อยบางเทื่อเจ็บเนี่ยก็บางเทื่อก็ลุกบางเทื่อก็นั่งแบบนั้นแหละแบบของ
อื ม
อื
โก้งโก้อยู่แบบนั้นแหละมันเฮ็ดหยังบ่ได้มันเจ็บเด้แม่น
ม ลุกขึ้นลุกลงหั้นแหละเนาะ
อือๆ
เออ
แบบกระทักกระทันเฮ็ดจั่งใดก็บ่ดีนะมันปวดมันตึงนะ
เออๆ อื
มันเจ็บนะ
ม
จนร้องจนไห้แล้วค่อย
เออ
อืม
เนาะ คือยาทานางก็บ่เคยกินจักเทื่อ โอ้ คันเราเป็นแรกๆหั้นเราว่าคือเรามีเงินมีคำแต่ว่าแบบไปหาหืดหาหมอจั่งว่าไคอยู่จักเนาะ
อืม
แต่ว่าทางเอื้อยเลาก็บ่ได้
เพราะว่ามันเป็นใหม่เนาะก็จักว่าสิไข้อันนี้มันแบบหึงแล้วเด้
อืม
อันนี้มาอยู่นี่คือนาบ่หรือว่าดินเจ้าของหรือว่าแนวใด
อืม
นาอันนี้น่ะนาลุงนาเพิ่นมาขอเฮ็ดนำเพิ่นขอดำนำเพิ่น
โอ้แบบเฮ็ดนำกันแบบนี้บ่
ขอดำนานำเพิ่น โดย
โอ
อืม้ เอาเฮือนซานลานแป้นเจ้าเด้ซะ
เรือนซานลานแป้นข้อยก็อยู่ดงมะแงว
โอ
อันนี้น่ะคือของเพิ่นของเจ้านาว่าง่ายๆซะ
้
อืมๆ
นี่น่ะ
อืมๆๆ
แล้วมาขออาศัยเพิ่นอยู่นี่แล้วมาเฮ็ดนานำเพิ่นเด้
อืม
อื
มาเฮ็ดนาเพิ่นแล้วมาอาศัยมาอยู่นี่แล้วก็เผาไร่เผานาให้เพิ่น
ม โดย
อืม
เพิ่นก็อยู่บ้านดงมะงิ้วนั่นแหละนาสะโนดนี่แหละ
อืม
มาขอเฮ็ดนานำเพิ่นปัญหาน่ะเลยมาอยู่นี่เอาผัวมาอยู่นี่
และทางเอื้อยนี่เป็นคนบ้านดงมะแงวโดยตรงเลยบ่
โดย
โอ้ บัดผัวเอื้อยคนบ้านใดซะ
โพนยานาง
โอ้ อืมๆ
ถือว่าพากันนอนอยู่นี่เบิดอันนี้เนาะ
โดย
ป๊าบ่ได้นอนก็คือเป็นตาเจ็บแอวเจ็บหลังแท้นะบ่
เนาะ เป็นตาอยู่ตานอนอยู่บ่ล่ะ
คือเฮ็ดตัวนกตะเม็กแท้นะคือตัวสูงตัวต่ำแท้แป้นกัน
เจ็บอ่ะเสื้อ มันจุ่ม
อืม
ปั๊มเนาะมันบ่เรียบ
อืม ทางอ้ายก็นอนในพู้นบ่
นอนในเพราะว่ามันมุ้งมันอันเดียวเนาะนอนใน
โอ้ยอันน่ะ คืนมันหั้นนะพี่น้องเนาะ
อืม
คือสิอันแฮ่งเจ็บหลังตื่มหั้นน่ะ
มุ้งก็มุ้งขาดซำเนาะกลางก็ได้ อืม
มุ้งเป็นผ้าห่มผ้ารองหาเบิดส่ำนี้บ่
โดย
โอ้ อันนี้เป็นข้าวทางเพิ่นเอามาให้บ่
แม่น
ฝนตกก็รั่วแล้วนี่เนาะ
อืม
หัวเพิ่นเอาผ้าตั่งมาคลุมให้แล้วบ่
อืม
ก็
หัวแล้วแต่ตอนนั้นก็เปียกเบิด
อืม อาๆ
อ๋อ
นี่เพิ่นเอามาคลุมให้ล่ะ
นอนกันจักคนซะเอื้อยนี่น่ะ
ผัวลูก นอนกันนี่แหละสี่คน
อืมอ้าวบัดผู้น้อยนี่อยู่นำไผซะ
อยู่นำแม่เฒ่า แม่เฒ่าบัดอยู่บ้านคนนั้นน่ะ
เออ
โอ้แล้วย่างมาบ่เป็นตุนี่
อยู่นำแม่เฒ่าหนึ่ง โดยย่างมา
อื
เมื่อยก็นั่งมา
ม ป๊าย่างมาแต่บ้านพู้นน่ะ
อือๆๆ
โดย
อื
ย่างเมื่อย่างมาย่างตลอดย่างคุมื้อกันลูกของเธอเพิ่นเมื่อนี่ก็ย่างกันแบบเพิ่นอยากมานอนเฮือนน่ะนะ
ม อืม อืม
ก็ย่างเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มานอนเฮือนเพิ่นย่างมา
บัดมาน่ะย่างมาบ่ลูก
โดย
ป๊าบักไกลๆซะด้วย
อืมเที่ยวไปเที่ยวมา
เออ เป็นรถรางพาหนะจักรยานบ่มีบ่
บ่มี
บ่มีหยังเลยเป็นรถเป็นราง
โดย
อืมไปไสก็ต้อง
โอ้เป็นมาก็ 2-3 ปีแล้วเนาะ
โดย
อืม มันก็ยากได้คือเว้าแหละ
อืม
เสาหลัก ครอบครัว
เสาหลักครอบครัวเนาะขาดเสาหลัก
อา แต่ว่านั่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้เนาะ
โดย
ก็ได้แบ่งเบาภาระครอบครัว
อืม
นี่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเว้าแหละ
โดย
อืม
ทางเอื้อยเด้แบบสุขภาพก็ปกติอยู่บ่
ทางเอื้อยน่ะก็เป็นอันนี้ล่ะเป็นคันนี่ล่ะ
โอ
รู้ว่าเป็นเนี่ย
ตุ่มเป็น้ตอบ่
มันเป็นแบบจักว่าแพ้ อันเนาะเพราะว่าดำด้าบางนะบาง
โอ้ทางก็
อืมขอ
ช่วงนะ
แล้วบ่
อนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
โดยขออนุญาตนำเด้อนะ
อืม
อื
มันคัน
ม
บ่ได้ทาหยังบ่
บ่เตียงเพิ่นซื้อมาให้แล้วยาเมื่อวานนะ
อืมอือๆ
อืม
ใส่ไปก่อนเนาะ
อืม
แม่น
ทำอิฐน่ะแบบว่าเป็นคือคีดก้าบัดนี้บ่
แม่นคิดกล้า
แบบว่าแพ้คีดก้าแล้วเซยมาเลยบัดนี้บ่
แม่น
เอ
แล้วก็
อ
ยา
มันอันนี้เนี่ยนะมันก็เป็นแบบนี้เนี่ยนี่จะมันเป็นหยัง
เป็นน้ำเลือดเนาะ
อืม
โดย
อืมเป็นช้ำ
ช้ำดำแล้วเจ็บบ่ซั่นน่ะเอื้อย
มันซ้ำมันดำคัน
คันเออ
คันบางเทื่อ
ขึ้นฮอดหน้าผู้ใดค่อยเบิ่ง
แม่นแม่นมาขึ้นหน้าเบิด
บ่แม่นขี้หิดกาบบ่แม่น
ตอนนี้บางเทื่อมันก็ปวดได้
อืม
ปวดแล้วก็ลุกก็บ่ได้บางเทื่อนะ
เออ
อืม
อืมๆ
มันแบบเป็นคือกันนะแบบปวดแล้วก็ตีงก็บ่ได้
อ้าวเนาะ
มันมีอยู่เทื่อหนึ่งไปบ่ได้เลย
อืม
อืม
คลานออกจากมุ้ง มันปวดนะ
อืม
บ่เอาแล้วเนาะผู้หนึ่งแข็งแรงกับผู้หนึ่งเป็นก็ยังไคอยู่ได้เนาะเอาเบิดสองบ่ได้ได้แบบนี้
โดย โดย
มีแต่เสาหลักเบิดเนาะเออพี่น้องเอ้ย
อา ของลูกเด้ซะเนาะ
แล้วทางเรือนทางซานพู้นน่ะเป็นเรือนเอื้อยเองบ่ดินดอนตอนหญ้าเอื้อยเองบ่
ลูกก็ยังน้อย
เฮือนน่ะของค้อย
อืม
อืม
ดินน่ะก็ของป้าเพิ่นอีก
โอ
ขออยู่นำเพิ่นแม่นแต่เฮือน
้
เฮือนน่ะของตัวเอง
ป้านี่เป็นเอื้อยของเอื้อยบ่
โดย
โอ
อืม้
แม่นแต่เรือนเนาะ อืม อยู่ซ่งไหนเดเนาะเรือนเอื้อยนี่
ช่วงทุ่งนา
ไกลกันบ่แถวเรือนน้องไอเดียนี่ไกลกันบ่
ชุดทุ่งนาเลย น้องไอเดีย
อืมบ่เก้าบ่กิ้วนำมันน่ะ
ใกล้ๆกับเพื่อนเขาอันเอ้ยจุก
ไอ้หกเลยจุก
เอื้อยเอ้ยมานะประมาณว่าเขาประมาณน่ะ
อื ม
อืม
บ่รู้ซั่น
บ่ฮู้นะ <laughs> บ่เฮาก็บ่รู้จัก
ภาคอันทางข้างทางนี้หรือว่าทาง
ภาคทางทางพี่
อืม
โอ้ทางพุ้นน่ะเราบ่รู้
ภาคทาง
อ
เพราะเราบ่เคยไปื
ทาง
ม
เนาะทางนั้น
อือๆๆๆ
ส่วนหลายมีแต่มาสมมุติว่าขาเมือก็อยู่ข้างครัวหั้นนะมีแต่เคยมาข้างนี้
โอ้ทางโรงสีพี่บ่ฝ่ายโรงสีพี่บ่
ทางแม่นละทางแบบอันทางบองอันเพิ่นประกาศนะ
อืม
เอ
อืมอือๆๆ
ทางนั้น
อๆๆก็พอแล้วเพราะว่าเราบ่ค่อยไปเนาะทางนั้น
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เป็นได้คือว่าบ่ส่งลูกเรียนเพราะว่ายังน้อยยังหนุ่มอยู่นี่
มันบ่มีปัญญาส่งว่าง่ายๆซะ
อืมไปยากมายากบ่หรือว่าแนวใด
เพราะว่า บ่แม่นว่าไปยากมายากมันบ่มีเงินเพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลามันก็ขาดเขิน
อืม
มันก็เลยบ่ได้ส่ง
อืม
อืมข้าวน้ำก็แบบว่าซื้อกิน
โดยซื้อกินข้าวน้ำ
อืม
อืมชื่อข้าวปองข้าวโลเนาะ
ซ้ำปลา แม่น มันก็เลยบ่ได้โอกาสเรียนแบบนั้นล่ะ
อืม อือ
อืมผู้นี้ก็บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียน
บ่ได้เคยเข้าจักเทื่อเลยบ่
ฮะ
โอ้พี่น้อง
เว้าง่ายๆก็แบบว่าถ้าเข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้วก็มันก็มีภาระเพิ่ม
แม่น
แม่นทางน้องเทพเคยเรียนอยู่บ่ลูก
อืม
บ่เคยเรียน
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยเรียน
โดย
เอออ่านหนังสือนี่บ่ได้เลยเดะเนาะ
เดี๋ยวเด้ 13 ปีเด้
โดยบ่ได้
โอ้ลูกหลาข้อย
อืม ถ้าเรียนน่ะป.1ก็สิเรียนอยู่บ่บักล่ะ
ก็บ่ได้อยากเรียนปานใดคันว่าอยู่ป.1อีกอย่างเราก็ใหญ่แล้วเนาะ
อ่า
อืมมันก็
คันว่าเรียนก็ภาระก็หลายลางเทื่อเราก็ช่วยพ่อช่วยแม่บัดนี้
อืม
ช่วยเวียกในเรือนในชานมันก็ยากเนาะ
คันสิเว้าแล้วก็พอได้น้องนะเนาะจับบายซอยนั่นนี่เนาะ
โดย
แบบว่าแทนพ่อหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืม
อื
คือว่าแหละเนาะถ้าน้องไปบัดสิลำบากแล้วก็เพิ่มอีกคือว่าหั้นแหละ
ม อืม ภาระการใช้การจ่ายเนาะ
แม่น
อืม
อืม
มาอยู่นี่ได้สาน้ำในไผพื้นกินใช้อยู่ใช้อัน น้ำ
น้ำกินน้ำฝนบัดนี้มันฝ้นเบิดแล้วก็บ่ได้
โอ
บ่มีน้ำน่ะไอ้แม่ก็จมอยู่ค่ะบ่มีน้ำกิน
อื
ฝนบ่
อืม
ม
ตก
อืมๆ
เพราะว่า
มีอันนั้นเนาะ กระถางใหญ่หั้นนะ
อืมโต่งเนาะ
เนาะ
แม่นแม่หากัดเพิ่นหากะซื้อมาให้วานนี่
ใบตอง
อ
โอ
กระถาง
้
ืมเอาให้
อันนี้
ถ้าน้ำ
ซะ
ยัง
ฝนอยู่
น้อยโพดอันนี้เนาะต้องเอาเป็นกระถางใหญ่ตัวสีฟ้าอันนั้นเนาะเอาไว้ตรงฝนหั้นนะได้จักสองหน่วยก็โอเคแล้ว
อืม แม่นๆ
นั่นแหละอยากได้สังกะสีหั้นแหละมาโต้งน้ำบัดนี้มันบ่มี
อืม
อืม
สังกะสีโต้งเวลาจัง
แม่นเพิ่นมี
โอ้บักอันงาม
ได้น้ำกิน
สังกะสีเฮ็ดหางดินเนาะ
ได้ข้าวนี่ก็เนาะ
อืม
ใกล้ๆบ่อนอันเราเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่
อันนี้เพิ่นซื้อมาให้ใหม่เบิดเลยบ่เอ่ย
โดยซื้อมาให้ใหม่เลยถ้วยบ่วง
โอ
ข้าวสาม
แม่นเบิด
้
กะซินผู้แข้งเองเข้ามา
โดย
ตะกี้หาบ่มีอะ
ได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ถ้วยลำใบเนาะอืม
มี2-3ใบว่าบ่มีก็
อันนี้คันว่าเราได้เตียงคือสิโอเคอยู่เนาะมีเตียงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเป็นเตียงเป็นอันนั้นน่ะแบบเวลาพอได้อ้ายเรานอนน่ะคือสิไคแหน่เนาะเวลาเราปูเสื่อปูหมอนก็ได้
อืม
อันนี้พัดมันเบิ่งพื้นแล้วนั่นเนาะมันแบบว่ามันไม้ตัวสูงตัวต่ำแล้วออกมาอยู่พี่โดนแล้วบ่ซะเอื้อย
ออกมาช่วงดำนา
โอ้แล้วก็มาอยู่นี่ อืม บัดยามฝนตกตอนอันที่ยังบ่ทันได้ขังนี่เปียกเบิดเลยนี่เนาะ
เปียกเบิดบ่ได้นอนคัน
เออ
อยู่บ่ได้ดอก
ว่ากลางคืนน่ะลุกนั่งก่อนมัน
เจ้ามองแต่เจ้ายืนก็ฮู้
โอ
ซ้ายซ้าย
้
คัน
เนาะ
หม้องนี้บ่หม้องข้อยยืนนี่
ว่ากลางคืนน่ะ
โดย
อืม
เหี่ยวๆลงเปียกเบิดล่ะ
เออมันก็สิรั่วแหล้วเนาะ
ตะกี้เพิ่นอันเอาหยังซักขังในนี้บ่ได้มีหยังบ่
นี่อาจสิอยู่แล้วเนี่ยแต่ตัง
บ่
บ่มีอันนี้ล่ะมีต่อแต่เดียวนั่นล่ะ
ข้างแต่มันคือวัว
อืม
อืม
แต่ทางเทิงน่ะบ่ได้มีหยังแต่ทางนี้มันเพิ่นเอามาคุมให้
อืมโอ้เฉพาะจัง
อืมๆ
มีแต่หญ้าแหล้วมันก็เลย
เปียกหั้นแหล้วซั้นเนาะเพราะว่าฝนนี่มันสิมาในนี้แล้วนี่จุดนี้
บัดนี้เพิ่นคุมแล้วก็คือสิบ่รั่วดอก
อืม อืม เป็นจั่งใดอ้ายความรู้สึกที่ว่าได้ยินข่าวดีว่าสิได้ไปหาหมอบ่
โดย ก็ดีใจนำ
อืม ดีใจอืม
แต่ก็มีความหวังเนาะ บางทีแบบ
อืม
หาย กลับมาปกติก็คือว่าหั้นแหละเราก็สิได้ช่วยลูกช่วยเมีย
อืม
ก็รอฟังเบิ่งเพิ่นพาไปเนาะว่า
โดย
โดย
เป็นหยัง
เพราะว่าเป็นหยังหยังก็บ่รู้เลยเนาะเพราะว่าทางอันเอื้อยเลาก็บ่มีแน่พี่น้องเอ้ย อา
เป็นจั่งใดบักละ
โธ่
ความรู้สึกเจ้าสมมุติว่าเจ้าใหญ่นี่แบบอยากช่วยพ่อช่วยแม่อยากเฮ็ดหยังก่อน
จักแหละ
หึ
ก็อยากหาเฮ็ดงานบัดนี้หาเฮ็ดงานแล้วก็ช่วยพ่อช่วยแม่ไปเรื่อยๆไป
อืมหาเงินเนาะ
โดย
ช่วยส่งเสริม
อยากไปหางานจมหาแม่อยู่อุ๊ยแม่เว้าเขาก็บ่เอาแล้วมันน้อย
อืม โอ
อยาก้ไปจมอยากไปนะเซโนนี่
อยากไปบ่
โดย
ก็อยากไปเฮ็ดหมูกระทะล้างถ้วยก็เอาขอให้ได้เฮ็ดขอให้เพิ่นเอาแม่เว้า
อืม อืม
ผู้ใดสิเอาแม่เว้าเขาก็บ่เอาแล้วเขาบ่ใช้ได้งาน
เบิ่งน้องเพิ่นคือสิรู้จักความอยู่เบิ่งเนาะ
เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็ได้เพิ่นว่าขอให้ได้เงินล้างถ้วย
อืม
อืม
ล้างบ่วงขอให้เพิ่นเอานะ
อืมๆๆ
อืมขอแต่ว่าเพิ่นเปิดโอกาสให้ว่าซั่นซะเนาะ
แม่นขอให้เพิ่นรับ
อืม
อยากไป
บ่เลือกงานเนาะล่ะบักละ
อืม
โดย
อืม
น้องจักปีแล้วซะปัจจุบันนี้
13
โอ้น่าจะ13ปีพี่น้องเอ้ย
โดยอีก5 ปีล่ะเอ้ยไปไสก็ได้เนาะ18 ปีอา
แม่ว่า ถ้าอีกจัก2 ปี 3 ปีแม่ว่าอดเอา
อืม
เฮ็ดแนวใดว่ามันยังน้อยอยู่
อืม อืม ก็ดีแล้วความคิดเรายังอั่นรู้จักอยากหาอยากอันนี้เนาะช่วยพ่อช่วยแม่ผู้บางคนเนาะยังบ่จักหยังเลยส่ำนี้
อืม
อะไรเพิ่นว่าแม่ผัดสอนลูกผัดสอนเป็นเพิ่นว่าผัดเว้าบ่เป็นผัดอวยพรก็บ่เป็นเพิ่นว่าแม่นะ
อื
อวยพรก็บ่เป็นบัดสอนลูกบัดเป็นเพิ่นว่าจัง
ม
เออ
แม่ก็บ่ฮู้ว่าเด้เพิ่นว่า
อืมๆ
อายบ่เอื้อยหรือว่าใดๆบ่เคยเข้ากล้อง
ก็อายอยู่
อืมถือว่าครั้งแรกบ่
แล้วก็บ่เคยโดย
เออก็แต่ว่าที่ผ่านมาบ่เคยสัมภาษณ์จักเทื่อเนาะ
ใช่ลูก
อืม อืมเป็นน้ำใช้น้ำหยังใช้ไผซะเอ่ย
น้ำสร้างน่ะ
โอ้ขุดน้ำสร้างเอาเองบ่
โดยลูกชายแหละขุดน่ะ
โอ้
โอ้เลิกจักเม็ดล่ะ
ขุดกับน้อง
ประมาณ4 เมตร3 เมตรนี่ล่ะ
โอ
โอ้เลิก้เติบแล้วเนาะ
บ่ได้ใช้นี่นะ
เจ้าขุดผู้เดียวเจ้าน่ะลูก
อื ม
พูดกับน้อง
ป๊า
น้องผู้นี้บ่
ด
น้องอยู่บ้าน
ผู้อยู่เรือน
โอ
จักปีซะผู้ใด
้
ผู้นั้น11เว้ย
11
อื
11
ผู้นี้ค่ะ
ม
อันนี้5
โอ้อันนี้ลูกหลา
โดย
โอ
นี่บัดอ้วนเนาะตะปุยเอา
้ <chuckles>
อา
อืม
จะลูกชายโทน อืมสามทึกเนาะ
โดย
อืม
<chuckles>
เอาคำคูณอยู่ดอกเพิ่งพาใส่เข้าไป
อืม
สามใหญ่เนาะละเลี้ยงไป เออบักหลาได้ซะเฮ็ดหยังซอยแม่ได้ฮะ
อืม
ช่วยหยังแน่ได้นะ
ซอยหยัง ซอยกินบ่ โดยล่ะ เออเนาะ
เออ
คือว่าได้ยังบ่ใหญ่
อืม
ซอยกินก่อนเนาะล่ะ
เป็นผ้าห่มผ้าห้องอิหยังก็หมอนมุ้งเบิดส่ำนั้นบ่เอ่ย
อืม
โดย
อืม เพราะคนได้เตียงให้เราแล้วเนาะคือสิโอเคนะ
ถ้าเตียงก็ประมาณ3พู้นแหละเนาะ
มีเตียง อืม
ถ้าว่ามาสุดฮอดพี่
นอนเวลาปูเสื่อมันก็บ่ได้เสมอนะ
มันบ่เสมอแล้ว
อ๋อกระดุกกระดิก
ข้าง
พื้น
ตามไม้แหละเนาะ
โอ้ย
อ่า
ข้างหลังก็เจ็บเนาะ
มันตัวสูงตัวต่ำเนาะ อืม
ไผสิเฮ็ดให้กระต๊อบนี่
เพิ่นน่ะล่ะเจ้าของนาเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นเฮ็ดไว้
โอ้เจ้าของนาเออ
อืม ก็มาอยู่เนาะ
อืม ไถไร่ไถนาก็แม่นผู้นี้
บ่เพิ่นน่ะแหล้วของนาเพิ่นมีแต่เพิ่นเฮ็ดไถ
โอ้เพิ่นบ่
อ๋อ
เพิ่นนี่หาทอดแต่ข้าวน่ะมาดำซอยเพิ่นซื่อ
กล้าโอ
อืม
เพิ่นละไถคาดเบิดของนาเพิ่นเนาะนะมาอาศัยดำซื่อๆนะกับ
้ อาๆ
อืมเพิ่นปันข้าวให้เทื่อละเท่าใดเสิแต่ละปี
ลูก ยังบ่ฮู้เพราะว่าหากะมาเฮ็ดนำเพิ่นปีนี้หากะสิมาอยู่ปี้
โอ
อืม
ดำนากินนี่ดิสิมานี่
เออๆๆ
ซุมเจ้านี่บ่มีไร่มีนาแม่นบ่
บ่
โอ
มาขอเฮ็ดนำเพิ่น
้ เออๆๆเริ่มปีแรกเนาะ
อืม
โดย
อา
ก็เลยว่ามาอยู่นี่
อา
บัดนี้เพิ่นก็เลยให้เผาให้เผานาให้เลย
อืม
อืม
เมื่อวานซืนนี้เพิ่นก็มาอยู่
โอ
เพิ่นเจ้าของเพิ่นน่ะนะ
อืม้
อื
อืมๆ
ม
ปกติเฮ็ดแนวใดซะแบบหาเงินหาคำเลี้ยงครอบครัวซื้อข้าวซื้อน้ำใช้จ่ายครอบครัวนี่
ตัดแต่อ้อยหั้นแหละเอื้อย
โอ้เจ้าหั้นบ่
อืม
โดย
โอ
คันว่ายามแล้งก็ไปตัดอ้อยยามมดแดงก็ไปหามดแดงแบบยาม
้
อืม
หยังก็ไปบัดนี้นะยามเฮ็ด
อืม
อืมหาตามฤดูกาลเนาะ
ไปหา แม่นหาด้วย จักหน่อยเกี่ยวข้าวก็ไปหาเกี่ยวข้าวแล้วนี่
อันนี้ทางลาวยังใครที่ว่ามีอ้อยให้ตัดเนาะบ่คืออยู่บ้านเรานั่นแหล้ว
แม่น
อืม
บ่มีอ้อยให้ตัดเนาะมันก็แบบเขาเจ้าบ่ได้จ้างเด้คนไผคนมันเด้อยู่พี่ยังว่ามันใกล้สวนอ้อยเนาะอยู่พี่เนาะ
โดยแม่นสวน
อืมตัด
อือๆๆ
อ้อยหลายในแถวนี้ก็แม่นเบิดนี่ค่ะเพิ่น
อืม ตัดอ้อยตัดหยังคือ
แบบมันใหญ่ก็ได้ตัดแล้วนี่ก็
อืมอันนี้เพิ่นก็จ้างคือกันบ่
จ้างเพิ่น
อืม
อืม
ทางน้อง
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่หน่อไม้
ทางน้องเทพนี่เป็นจั่งใดตัดสินใจคือจั่งว่าได้ไปขอความช่วยเหลือนำเอื้อยโบบ่ตอนแรกน่ะ
โดย
อืม
จะเว้าแนวใดล่ะ
ผู้นี้น่ะบ่ได้ไป
ผู้ใดไป
ไปกับผู้น้องนั่นผู้อยู่เรือนนั่นเพิ่นไปกับข้อย
โอ้
งานเด้อ
แล้วก็ กับผู้น้อยนี่
อืมเป็นแนวใดเอ่ยคือว่าตอนนั้น
อืมอือๆ
อืม
หั้นตัดสินใจแบบไปขอความช่วยเหลือแบบ
แต่กี้ก็บ่ฮู้เนาะ
อืมจน
บัดนี้แม่น้องโบล่ะเลยแบบข้อยก็เมื่อลิ้นนำเอื้อยนำหยังเนาะเพิ่นก็เลย
อือๆๆ
เออ
แบบอีตนนั่นแหละผัวก็ไปบ่ได้เนาะเพิ่นก็ฮู้น่ะนะ
อืมๆ
บัดนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นละปรึกษาข้อยเบิ่งเพิ่นว่าคือบ่ไปหาน้องโบเบิ่งว่า
อืม
แนวใดก็ไปหาน้องโบเบิ่งเพิ่นว่าข้อยก็เลยว่า ข้อยก็มาคิดหลายมื้อเติบหั้นแหล้วจั่งได้ไปนะ
เออ <chuckles>
มันบ่ไหวอีหลีแหล้วเนาะมัน
เออแบบ
อืม
แม่น
สุดอีหลีเนาะ
แม่นสุดอีหลีแหละ
เออ
แต่กี้ก็เป็นทิศสองทิศพู้นแหละเพิ่นปรึกษาข้อยก็โดนเติบแล้วจั่งได้ไปนะ
อืม
บัดนี้ข้อยก็เลยว่าเออสิไปหาปรึกษาน้องโบก่อนว่ะไปกับลูกบัดนี้ก็เลยไปขอน้องโบเพิ่นน่ะได้ช่วย
อื
อืม ปรึกษาหารือเบิ่งเนาะเผื่อมีทางแก้ไข
อา พอดีก็ยังดีที่อ้ายเพิ่นก็ได้เข้ามาเนาะ
อืมๆ อืม
ทุกช่วงที่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็อยู่บ้านนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นเหนือ
อืม อือๆ
ถ้าทุกช่วงอ้ายเลาขึ้นเหนือนี่ก็จะใช้เวลาโดนแหน่กว่าเพิ่นลงมาเนาะไปเวียกไปงาน
ไปนั่งอยู่ปะ
ถือว่าข้าวน้ำซ้ำปลาได้แล้วเนาะได้อยู่ได้
ทางไกล
โดยได้แล้ว
กินเออๆข้าวสองศอกพี่น้องเอ้ย ถือว่าโดนนานเติบอันนี้เนาะ
โดย จนลืม
โอ้เฮ็ดหยังน่ะบักหลาน่ะ
เป็นจั่งใด
ผูกอู่บ่บัดนี้
อย่าไปเล่นนะลูก
อืม
<laughs>
เป็นจั่งใดความรู้สึกที่ว่าได้รับการช่วยเหลือครั้งแรก
ผูกอู่นอน
ดีใจแฮง
ดีใจแรง
โดย
บ่เคยแม่นบ่
บ่เคยดีใจส่ำนี้เนาะแล้วก็บ่
อืม
มันนั้น บ่เคยแหละ
กา มือกันนะ
อืมคือว่าครั้งแรกเนาะ
ก็รู้สึกว่าดีใจจนสั่นนะ
อ
เอือเพิ่นทำตัวบ่ถูกพู้นแหล้วเนาะ
มอืม
โดย
หลักๆนี่ก็คือข้าวหั้นแหละเนาะ
โดย
เรื่อง
อืม
การอยู่การกินพี่น้องเอ้ย แต่ทางเอื้อยนี่บ่ได้เคยเข้าบ้านจักเทื่อบ่มีแต่อยู่นาเฝ้า
เนาะ
เข้าอยู่ของเหิงเข้าเพราะว่าอยู่แต่นำผัว
แต่นา อืม อ
อืม
โดนๆเข้าเทื่อหนึ่ง
ืม โดย ให้ทางน้องเทพนี่เที่ยวไปเที่ยวมาบ่ลูกบางเทื่อก็นอนนา
โดย
อืมเที่ยวก็ ประมาณ5กิโลจากซั้น
โอ้ไกลเติบอยู่
เนาะ
อืม
อันนี้ปลายบ้านเลยเด้อเนาะ
โดย
5 6พู้นแหล้วเนาะ
อืมบัดย่างออกทางออกบ้านนี่ก็ได้แล้วประมาณกิโล2กิโลเนาะ
อืม อืม
บัดเข้าในบ้านอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม รถรางพาหนะก็บ่มีเนาะลำบากแน่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็
อืม
โอ้ยเอ้าจั่งใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะ
เออถ้าพังเบิ่งเนาะถ้าพังเบิ่งว่าไปกวด
พอดี อืมแต่มื้อนี้บ่
บางทีเพิ่นอาจสิช่วยหรือ
โดย
อื
แก้ไขหยังได้
ม
สิมามื้อนี้ล่ะ
แพทย์หมอก็ได้
ว่าเป็นหยังกันแน่เนาะ
อืม อืม
อืม พอดีเข้าหาทางน้องโบเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็พอดีเห็นทางคลิปแม่เตียก็เลยมาพากันมาแวะนี่
แม่นๆ
โดย ปาสาทางเฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะ
อา สู้ๆเนาะอา
โดยก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
มาเยี่ยมมาหาเบิ่งเนาะเห็นแต่ทางคลิปไอเตียงเพิ่นที่ว่ามาถ่ายทำ อืม
อืมมื้อนี้เพิ่นมาแน่นอนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
มาเยี่ยมมาหยังหั้นแหละถ้าว่าไปเวียกนี่คือสิบ่ได้แล้วเนาะ3โมงเพราะว่าตอนนี้มัน3โมงยังแล้วเนาะ
โดย อ
อืม
ืมอืมๆๆ ไปนะเพิ่นสิพาไปแขวงเพิ่นบ่หรือว่าไปในเซโนนี่
เซโปนได้ยินเพิ่นเว้านะ
โอ
ไปเซโป้น
ไปเซโปน
โดย
อืม อย่าแบบรู้จักแพทย์จักหมอเกี่ยวกับร้านตัวนี้นะ
อืม
สมกเส้นเอ็นเปี้ยรอย
อืม
เนาะอาจสิมีแบบนี้
โดย
เอาพังเบิ่งเนาะจั่งใด
พังกัน ลุ้นไปนำกันเนาะ
อืมอืม
ปาทางเฮาก็สิได้กลับมาเด้อเด้อจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเนาะผู้
โดย
<laughs> ผู้อยู่
โดยโดย
โดย
อืม
โดย
ขอบใจหลายๆ
เข้มแข็งไว้เนาะ
โดย
โดยสบายด
อา
อ่า
ี
โดยสบายดี
สบายดี
โดยสบายดี โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้พี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก็ยังขัดเขินหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะก็อย่างที่ว่าเบื้องต้นก็ทาง อ้ายเพิ่นช่วยมาแล้วภาคส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาจั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจ FC เบิดทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี